สวัสดีครับ ครูชื่อครูอภิสิทธิ์โสรีกุล จากโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 3 สอนวิชาสุขศึกษาครับ โดยวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือ การสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน นักเรียนเคยเห็นกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ในชุมชนของนักเรียนหรือไม่ครับ การออกกำลังกาย การเต้นแอโรบิกในชุมชน การเฝ้าระวังการคัดกรองการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 หรือการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่างๆ โดยคำถามของครูคือกิจกรรมเหล่านี้ทำแล้วได้ประโยชน์อะไร โดยครูได้คิดคำตอบของนักเรียนมาแล้วครับ คือได้ออกกำลังกาย ได้ป้องกันโรค และการทำให้สุขภาพดี โดยทั้งหมดเนี่ยแหละคือเป้าหมายสูงสุดของการสร้างเสริมสุขภาพ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงการสร้างเสริมสุขภาพ เราต้องมารู้ก่อนว่าการสร้างเสริมสุขภาพคืออะไร การสร้างเสริมสุขภาพก็คืองานงานหนึ่งในการสาธารณสุขมูลฐาน ซึ่งถ้าพูดถึงการสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยนักเรียนอาจจะนึกถึงแค่การป้องกันโรคหรือการรักษาพยาบาล แต่จริงๆแล้วการสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยประกอบไปด้วย 4 งานด้วยกันก็คือ 1. การป้องกันโรค 2. การส่งเสริมหรือการสร้างเสริมสุขภาพ 3. การรักษาพยาบาลและ 4. การฟื้นฟูสภาพ ซึ่งหัวข้อที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือการสร้างเสริมสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพหรือ Health Promotion เนี่ย ความหมายของมันก็คือกระบวนการต่างๆที่จะเพิ่มศักยภาพของประชาชนให้สามารถในการดูแลและพัฒนาสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้น โดยดำเนินการร่วมกันทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน และสังคม ส่งผลให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทั้ง 4 มิติ ก็คือมิติของสุขภาพกาย มิติของสุขภาพจิต มิติของสุขภาพสังคม และมิติของสุขภาพจิตวิญญาณนะครับ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยเป็นแนวคิดเชิงรุกเพื่อป้องกันการเจ็บป่วย การเกิดอันตรายและการสูญเสียจาก อุบัติเหตุและภัยทางสุขภาพ ทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยมีสุขภาพที่ดี มีอายุที่ยืนยาว ลดปัญหาสุขภาพและลดปัญหาสาธารณสุขของประเทศนั้นนักเรียนอาจจะคิดว่าการที่นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดี มันเป็นผลเสียแต่ตัวนักเรียนเอง แต่จริงๆแล้วการที่นักเรียนมีสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันส่งผลเสียเป็นวงกว้าง ประเทศชาติต้องสูญเสียเงินในการรักษา สูญเสียทรัพยากรในการซื้อมาเพื่อรักษานักเรียนตัวนักเรียนไม่ได้ไปเรียน อะไรทำนองนี้นะครับนักเรียนอาจจะ เห็นความสำคัญของการรักษาสุขภาพมากขึ้น โดยการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยมักทำผ่านช่องทางการสื่อสารผ่านสื่อสาธารณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุสื่อสิ่งพิมพ์หรือแม้แต่ปัจจุบันในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีมากมายอย่างที่เราเห็น เพื่อสร้างความตระหนักให้สังคม เกี่ยวกับเรื่องการที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่ไม่ดีจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไรเมื่อนักเรียนมองเห็นพฤติกรรมสุขภาพเหล่านั้นแล้วก็เกิดการยอมรับเกิดความตระหนัก ถึง ความสำคัญในการดูแลรักษาสุขภาพและก็จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อให้สุขภาพของตนเองเนี่ยดีขึ้นมานี่แหละคือกระบวนการของการสร้างเสริมสุขภาพสรุปง่ายๆก็คือการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยก็คือกระบวนการการทำให้คนเนี่ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทางสุขภาพนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพเพื่อเอื้อต่อการมีสุขภาพดีในระยะยาวแล้วอะไรบ้างล่ะที่เป็นการสร้างเสริมสุขภาพในสังคมไทย นักเรียนรู้จักสสสไหมครับสสสเขาทำอะไรการออกโฆษณาออกมาเพื่อให้เราเกิดการตระหนักในการที่จะดูแลสุขภาพของเรามากขึ้นเช่นโฆษณาตัวนี้จนเครียดกินเหล้านักเรียนเคยเห็นไหมครับ โฆษณาตัวนี้ลดพุงลดโรค การขยับเท่ากับการออกกำลังกายเหล่านี้แหละก็คือการสื่อสารผ่านสื่อสาธารณะเพื่อให้เรา เกิดความตระหนักในการที่จะปรับเปลี่ยนทางสุขภาพให้ดีขึ้น หรือกิจกรรมต่างๆเหล่านี้การเต้นแอโรบิกในชุมชนหรือการให้ข้อมูลข่าวสาร ในชุมชนของนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพื่อให้เกิดความรู้และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีขึ้น แต่ก่อนจะพูดถึงกิจกรรมเราต้องรู้จัก หลักการในการสร้างเสริมสุขภาพก่อน โดยหลักการในการสร้างเสริมสุขภาพเป็นอย่างไร หลักการในการสร้างเสริมสุขภาพมีอยู่3หลักการด้วยกันคือ 1. มุ่งสร้างสุขภาพแบบองค์รวม โดยการให้ความสำคัญทั้งด้านสุขภาพกายสุขภาพจิตอารมณ์สังคมสติปัญญาหรือจิตวิญญาณและสภาพแวดล้อมรอบตัวหลักการข้อที่2คือหลักการเน้นการดำเนินการแบบบูรณาการ คือประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆในชุมชนและ3คือใช้วิธีการสร้างเสริมสุขภาพที่หลากหลายคือการให้ความรู้การใช้กฎหมายและการสร้างแรงจูงใจเหล่านี้คือหลักการในการสร้างเสริมสุขภาพและเราก็นำหลักการทั้งหมดเนี่ยมาสร้างกิจกรรมในการสร้างเสริมสุขภาพโดยกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพ เป็นงานสาธารณสุขที่ครอบคลุมถึงการเพิ่มสมรรถนะให้ประชาชนเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมและพัฒนาสุขภาพของตนเองได้ โดยมีผลต่อสุขภาพทั้ง4มิติคือสุขภาพกายสุขภาพจิตสุขภาพสังคมและสุขภาพสติปัญญา โดยจำแนกออกเป็น2ระดับก็คือ 1. ระดับบุคคล โดยระดับบุคคลเนี่ย มีจุดมุ่งหมายในการพัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพของระดับบุคคลโดยตรงทำให้บุคคลเนี่ยมีความสามารถในการแก้ปัญหาสุขภาพของตนเองได้ มีความสามารถในการเผชิญกับปัญหา มีการใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2 ก็คือชุมชนและสังคม โดยมีจุดมุ่งหมายต่อการสร้างและเพิ่มศักยภาพของระบบนิเวศในสังคมให้ดีขึ้น อันจะทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพได้ โดยยกตัวอย่างกิจกรรมทางสุขภาพ ให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ดำเนินการรณรงค์การสร้างสุขภาพภายใต้กลยุทธ์ที่ชื่อว่ารวมพลังสร้างสุขภาพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกกลุ่มทุกวัย มีความรู้และทักษะด้านสุขภาพ โดยกำหนดนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนแต่ละชุมชนเนี่ยรวมกลุ่มกันในการ สร้างกิจกรรมที่ชื่อว่าชมรมสร้างสุขภาพขึ้นมา โดยชมรมสร้างสุขภาพเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าใช้พื้นฐานบูรณาการทุกภาคส่วน สร้างกระบวนการเรียนรู้สู่วิถีชุมชน อันจะทำให้เกิดการสร้างสุขภาพที่ยั่งยืนและถาวร โดยเน้นกิจกรรมสร้างสุขภาพตามนโยบาย 6 อ ในการส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดี ทีนี้ 6 อ มีอะไรบ้าง อที่ 1 อ ออกกำลังกาย อย่างที่เรารู้กันมาแล้วครับว่าการออกกำลังกายเนี่ย การออกกำลังกายที่ดีคือการออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละอย่างน้อย 30 นาทีเป็นต้นไปอย่างสม่ำเสมอ อที่ 2 ออาหาร การรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทานอาหารที่มีความสดสะอาดปลอดภัยปรุงสุกใหม่อยู่เสมอและปัจจุบัน การกินร้อนช้อนใครช้อนมันก็เป็นการป้องกันโรคโควิด -19 ได้นะครับ 3 อารมณ์ อารมณ์มีผลต่อสุขภาพ การที่อารมณ์ดีมีผลทำให้สุขภาพดีตามมาด้วย การที่อารมณ์ไม่ดีก็มีผลเสียต่อสุขภาพขึ้นมาด้วย ฉะนั้นการจัดการกับอารมณ์ที่ดีสามารถ สร้างเสริมสุขภาพได้ อที่ 4 อโรคยา คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่เค็ม อาหารที่ปรุงที่มีรสจัดมากๆ หรือการที่ มีการจัดการความเครียดที่ดีทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอเนี่ย ก็ทำให้เรา ห่างไกลจากการเกิดโรคต่างๆได้อที่ 5 อนามัยสิ่งแวดล้อม อนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดีเอื้อต่อสุขภาพของคนในครอบครัวและคนในชุมชนนะครับ เช่นพื้นที่ที่มันมีฝุ่นมากๆเราก็ ในการที่ทำความสะอาดบ้านร่วมกันก็มีผลทำให้สุขภาพเราดีได้ และอสุดท้ายออบายมุข หลีกเลี่ยงอบายมุขงดเว้นบุหรี่สุรายาเสพติด การพนันและการสัมสอนทางเพศ ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงที่ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตได้ ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ การศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต ถ้านักเรียนเลือกแต่ที่จะเรียนหนังสือเรียนพิเศษไม่สนใจสิ่งแวดล้อมไม่เลือกอาหารไม่เลือกออกกำลังกายอะไรก็ได้ตามใจเราในการใช้ชีวิต สักวันหนึ่งถ้าสุขภาพของนักเรียนย่ำแย่ลงนักเรียนวันนั้นแหละจะเป็นวันที่นักเรียนเสียใจที่สุดที่นักเรียนไม่ดูแลตนเองไม่ใส่ใจในการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีให้ตนเอง เพราะสุขภาพดีไม่ใช่แค่พื้นฐานของชีวิตแต่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชีวิตเราทุกคนต่างหากการสร้างเสริมสุขภาพก็คือการที่ทำให้สุขภาพของนักเรียนดีโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งการรักษาฉะนั้นการที่เราทำให้เราแข็งแรงขึ้นมาก่อนก็เป็นการ ที่ดีที่สุดแล้วครับจากกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ สถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบัน นักเรียนเห็นแนวทางการสร้างเสริมสุขภาพอย่างไรในคลิปบ้าง และ ในชุมชนของนักเรียนมีแนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพอย่างไรเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิด -19 และนักเรียนให้ความร่วมมืออย่างไรบ้างเชิญชมคลิปครับ
ดูเหมือนสถานการณ์การแพร่ระบาดกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจำนวนตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันกำลังกลายเป็นประเด็นที่ประชาชนทั้งประเทศกำลังเฝ้าจับตามองมากที่สุดในขณะนี้ ส่งผลให้หลายหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้ต่างพากันออกมาตรการ มาคอยยับยั้งไม่ให้มีการแพร่กระจายของไวรัสชนิดนี้ เช่นการล้างมือบ่อยๆ การสวมหน้ากากอนามัย การเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงเป็นต้น และอีกหนึ่งมาตรการที่ออกมาล่าสุดในการ save ตัวเองในสถานการณ์เช่นนี้ คือการกินร้อนช้อนกรูนั่นเอง
ก็เอาว่าหลักการอย่างนี้คือไม่สัมผัสของใช้คนอื่นที่เราไม่มั่นใจว่าป่วยนะที่คือช้อนข้าวสองคันตักอาหารจากสำรับมาใส่จานเราอีกจานนึงตักเข้าปากแค่นี้หลัก ใช้ตะเกียบด้วยนะไม่ควรใช้ตะเกียบของตัวเองพอเข้าปากแล้วก็คีบคนของกลางมาอีกเราคิดว่าเราอาจจะไปสัมผัสโรคมาเราก็อย่าไปกินข้าวรวมกลุ่มกับใครแล้วถ้าไปกินกับใครก็คือเราตัก กลับมาใส่ในจานพอเพียงแบบที่เราจะกินตักทีเดียวแล้วก็ค่อยเริ่มกินก็เป็นทางออกที่ดีอีกทางหนึ่งตามเราไปร้านอาหารแล้วเนี่ยมันไม่มีช้อนกลางให้เราทุกคนก็ตักไอ้ช้อนคันแรกเนี่ยก่อนจะเข้าปากก็ตัดกลับมาเพียงพอที่เราจะกินเหมือนตักบุฟเฟ่มาใส่แล้วค่อยกินกันมันก็ป้องกันได้หมดเลยครับ คนที่อยู่ป่วยแล้วอยู่ที่หมู่บ้านเราอยู่คอนโดเราเราอย่าไปรังเกียจเขานะเราต้องสนับสนุนให้เขาแยกตัวให้เร็วๆเขาจะได้ป้องกันไม่มาติดเราเอาท่องมนต์ไว้ ออกจากบ้านก็ท่องสวดมนต์ไว้ ป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นป้องกันคนอื่นป้องกันตัวเองท่องมนต์ไว้ป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นนะป้องกันคนอื่นป้องกันตัวเอง ขึ้นรถเมล์รถไฟเนี่ยใส่แมสถ้ามันใกล้คนอื่นเกินไปถ้ารัศมี1 เมตรก็คือต้องใส่แมสเลยแล้วก็ไปเข้าลิฟต์อะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าเอามือนิ้วไปกด แล้วลงจากรถเมล์รถไฟก็ล้างมือด้วยเจลที่จะถูกหน้าถูกหน้าถูกปากตาจมูกก็ก่อนจะไปถูกก็ เช็ดมือก่อนใส่แมสมือต้องสะอาดจะติดตอนใส่นี่แหละถ้ามือไม่ล้างมือให้เรียบร้อยติดตอนนั้นแหละตอนที่เราจะใส่จะถอดที่ติดโรคแล้วตอนนั้นแหละถ้ามือเราไม่สะอาด
จากคลิปวิดีโอสถานการณ์โควิด -19 นะครับ นักเรียนเห็นการสร้างเสริมสุขภาพในชุมชนจากคลิปวิดีโอนี้อย่างไรครับ นักเรียนอาจจะเห็นคำพูดที่คลิปวิดีโอนี้บอกว่ากินร้อนช้อนใครช้อนมันการเว้นระยะห่างในสังคมนี่แหละครับคือการสร้างเสริมสุขภาพในหลักการที่พูดกันมาทั้งหมดของคาบนี้ และในชุมชนของนักเรียนล่ะครับมีหลักการการสร้างเสริมสุขภาพอย่างไรเพื่อให้ป้องกันตนเองจากโควิด -19 ในสถานการณ์ปัจจุบันและนักเรียนให้ความร่วมมืออย่างไรบ้างอย่าลืมทำงานมานะครับ วันนี้ ขอจบกิจกรรมการเรียนการสอนของคาบนี้นะครับเจอกันใหม่คาบต่อไปครับสวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน